เวทนี่มีซอยดาว
วันที่สามกุมภา
ค่ะกลางคืนนี่มีระบงย้อนยุค
ซอยดาวรางวัลไงยังครับรถกระบะบ่
ซอยดาว
จักรยาน
ดาวมีรถยนต์เหรอคะ
โอ้ยมีจักรยานค่ะ
วันที่
เคลื่อนที่
วันที่สามค่ะ
วันที่สามเป็นกุมภาวันที่สาม
เช้าวันที่สี่แจ้งตักบาตรโรงเรียน
แต่วันที่สามนี่มีอะว่าก็เป็นบ่าวแต่ว่า
จ้า
ซอยดาว
เว้าเลยล่ะตอน
เอาไปซอยดาว
ไปซอยดาว
มีลำวง
ระบง
คืนมีลำวง
ซอยดาวแล้วก็ระบงต่อเลยเวทีเดียวกัน
คืนได้ระบง
ให้เขาเปลือกจังบัตรเข้าไปบ้านลงประแดงบ้าน
นี่แหละบ้านดงประแดงบ้านไอ้สวนฤาษีนี่แหละ
เพิ่นเพิ่นนี่ช่วงมากจะเดือนไหนค่ะดุบุญกอง
ช่วงนี้แหละค่ะ
กระทรวงนี่แหละ
ได้เดือนเดียวคือบุญกฐินนี่แหละ
มกราคมกุมภาเออบุญพระเวทนี่ให้ใหญ่บาดนี้
บ้านโคกกอง นี้เป็น
วันที่มียุค
ร่วมบุญประทายข้าวเปลือก ระดมทุนจ้างครูอัตราจ้างรายเดือนมันขาดแค่นคู่บ่ค่ะ
แม่น
อันขาดแค่นงบประมาณจ้างคู่ นักเรียนหลายแต่ว่าคู่หน่อยจริงๆบ่ค่ะเรียกยังไง
มันขาดไปอยู่สามสามชั้น
นักเรียนนักเรียนขาด
นักเรียน
นักเรียนขาดบัดนี้อัตราการของรัฐน่ะเขาบ่ถึง
งบมันบ่ถึง
นักเรียนน้อยงบเลยบ่ถึง
แล้วอยากโรงเรียนจะจ้างเอง โรงเรียนก็เลยอยากหาทุนจ้างเองโดยที่ไม่ต้องใช้งบหลวง
แม่นประมาณนั้นแหละ
นักเรียนหลายอยู่บ่ค่ะ
เก้าสิบเลย
หลายอยู่หลาย
เริ่มหลายเพราะว่ามันมีผู้มาซอยนี่นะเขาก็จะหาทุนมา support
คล้ายๆครูจิตอาสา
ค่ะ
ก็เจ้ากระสอนเกิดกุลตุลากุลมายังบ่ได้เงินเดือน
อ๋อยังไม่ได้เงินเดือนจะมาสอน
แต่เจ้าก็มา
แต่ว่าเขาเจ้าก็มาซอยตลอดมันบ่มีเงินค่าน้ำมันน้ำมันเพิ่นก็เลย
บาทละวงบาทละห้าสิบบาทได้ใบค่ะนี่
มันน้อย
สิบใบ
เดี๋ยวจะโตเป็นสาวแล้วใส่ชุดก็สวย
จำใจกันในเด้อวันที่
ให้พี่ให้พี่นาเดียใส่ได้ไหม
เบิ่งเอาคลิปเจ้าตัว
วันที่สามวันที่สาม
เป็นเป็นการระดมทุนช่วยทางโรงเรียน คือจริงๆก็อาจจะแต่คนจะมองว่ามันเป็นมันมีงบหลวงงบอะไรอยู่
โรงเรียนอันอยู่ข้างวัดตั้งหุ่น
แต่ว่าบางโรงเรียน
พอนะเข้าไปก็เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนเล็ก งบไม่พอมันมาถึงก็เลยแบบโรงเรียนก็ลงทุนเองอะไรประมาณนี้เพื่อให้นักเรียนได้มีครูสอนไม่งั้นก็ครูไม่เพียงพอเด็กก็เรียนไม่พอ
โรงเรียนเอานะก็ไม่มีเงินเก็บอะไรเลย
โรงเรียนเขาบริมีการจัดการ
พอพอเพิ่งมันเพิ่งมีพอ
มีผอเป็นโรงเรียนเล็ก
ก็มีจะโดนแล้วแหละก็พอแต่ว่าเพิ่นนั่น
เจ้าหูของมัน เจ้าหูนั่นง่าย
ตายแน่ง่ายแน่
ง่ายไปตาม นี้มันสอบได้ไปไปตามกัน
ออกกับผู้น้อยน้อย
แต่ใจไงไง
โคกกล่องกล่องโคกกล่องนะ
บ่ซื้อพอกับผู้น้อยน้อยแต่ใจไงไง
ออกกับผู้น้อยน้อย
ซ้ำมันซ้ำมันแต่นี่ล่ะ
ก็แต่งนี่แหละแต่ง่าย ออกเป็นไม่ยิ่ง
แต่ว่าเปรี้ยวไม่ได้รักไงคุณลูกไม่ได้คิดว่าโอ้ยังหล่อ
โอ้ย
แซ่บน้อยชุดจีน
แต่ลุงเราหูจักอยู่ดอกเดี๋ยวไปเต้นลำวง
โอ้ได้หลายใบเนาะ
เลยลุง ที่ว่าเขาไปเฮ็ดไอ้ ที่เขาสิไปเฮ็ดไอ้ตลาดพักโทมันไหม
อ้ำอ่ะ
ยาที่เก็บไว้ให้คุณเจ้า
เออ
ไว้นี่ละ
ดีเนาะมันเงียบเนาะ
นี่แหละ นี่สี่องค์ จากสามพร้าวอุดร
พระสามเท้ามาเป็นเจ้าอาวาสให้มันก็อยู่ครบปีนึงแล้วล่ะ แต่ซ้ำนี่เล่าผู้เดียวนั่นล่ะอันที่มามีนี่ก็นี่จะมาเที่ยว
สวยมากเดี๋ยวจะถอดมาป้าแอนจะใส่ด้วย แอนจะใส่ชุด ให้ใส่
นี่ระบบนี้
ก็จะได้แล้วก็จะไปเมื่อ
ไม่ต้องถอดมันหนาว
ช่วงมือนี่ภาค หายากเด้
หายาก
หายากที่ว่าเพิ่นที่แบบสัญจรมามาเห็นครูบาอาจารย์แล้วขอเรียนขออยู่
ไลค์นะคะ
เขาเจ้าไปเจอกันที่ปริวาสผู้ใดซาเซิงเศร้าผู้ใดเขาเจ้าตามกันมา
จะได้ต่างกันมา
อันนี้ก็ถึงเวลาอยากเมื่อวัดจะของแต่เด้ล่ะ
เรียนอยู่ถ้ำมาขอคุ้มถ้ำน้ำเพิ่นเลย
ไหนเอาเสื้อออกเสื้อออก
แววเห็นหยังแต่
ไหนถ่ายแบบ
แล้ว
ถ่ายแบบสวยๆหน่อย
อยากเรียนเนาะ
นะหันมาแล้ว ไหนหันมาก่อนจะดูชุดสวย เดี๋ยวป้าแอนทำให้เอาลองก่อน
คุยกับพระอาจารย์
เอาหันมาดูกล้อง เดี๋ยว
ที่มันเป็นพญานาคด้วยกลางน้ำน่ะมันมันไม่ใช่พญานาคมันเหมือนดู
ไหนดูกล้องสวยๆเวลาเราโพสท่าหนึ่งสองสาม
เพิ่นเอาลำตัวมาต่อกันกับพระมันบ่แม่นนะแล้วคุยกันดู ได้ว่าเอ้า
ฝันว่าเดินไปเดินมาหลง
ลุยว่ะ
ถามทางก็ไม่มีใครบอก
สวยไหมถ้าไม่สวย
ลุย
กินตลกกินนั่น
ไม่สวยถ่ายใหม่ไหม
แน่ขนาดกับผมไม่ได้
ต้องเต็มด้วยผ้ากระเดา
มันไม่เหมือน
ถามว่า
แล้วว่างูเป็น
กระเดากินกับอะไรก็อร่อย
แล้ว
กระเดากับอะไรก็อร่อยกับต้มเส้นก็อร่อย
ต้มเส้น
ที่จะเป็นหัวพญานาคนะ เราเราคุยนั่นตั้งแต่ แล้วมาผู้ใดแต่ยังบ่เข้าใจเพิ่งจะเข้าใจ
หนัก
เพิ่งคุยกัน
หนักคือหนักว่าต้องบ่ได้ร่วมกันกับพระ
พญานาค นี่แหละ ก็เลยว่าอยากเปลี่ยนแปลงตรงนี้เดี๋ยวให้เพิ่นสร้างบารมีเพิ่น
ครับ
ให้มันได้ตามบารมีเพิ่นนะ
นั่นละขึ้นอยู่กับบารมี ครูบาอาจารย์บรรจุวัดนะครับ
ต้องบารมีเพิ่นเป็นผู้นำได้
ครับ
เป็นแรง เราคุยน้ำแต่บ่รู้เรื่องเพิ่งจะมารู้เรื่องนี่อู้คุยน้ำดนเลยนะ
อร่อยเนาะ ต้มแซ่บอร่อยมากเลย
เค็ม ของเฮาเนี่ยเค็ม
ต้องใส่ผงเพิ่ม ไม่ได้ใส่ที่อยู่ในหม้อไม่ได้ใส่
เปียเปียเปีย อ่างนะ หมูยอปลาหมึกนะ
แต่ว่าตอนตอนเราคุยกับบ่ได้มีใจบ่ได้เอ๊ะนะ บ่เห็นซ้ำ ว่าพากับอันนั้นเชื่อมกันนะทุกเจ้ายังเห็นนะว่าบ่เห็นนะ เขาพูดว่าเห็น
ชาติ
ถ้าเขาไปว่า
ของเฮาเค็ม
ส่งเพลงคู่มือคู่เจ้าเพิ่นบ่ได้ให้เห็น
ไม่ได้ใส่ผงเพิ่ม
โอ้บัดนี้แหละเพิ่นนำให้เห็นก็เลยเข้าใจ โอ้สิ่งที่พระอาจารย์เราเมื่อ
แม่
เป็น
ก็คือแบบสำเร็จต้ม
เพิ่นก็เลยแก้ไขเข้าใจแล้ววันนี้คุยกันแล้ว
ใช่
ก็เลยว่าเอาสร้างบารมีจับเจือว่ะบ่ได้ยากแน่นี่ว่ะ ต้มลงเลยแหละเนาะ ยากได้ของมันนี่คันบารมี
ไม่ละยังรอรอรอมาปิดเนี่ย
ถึงลูกศิษย์ลูกหาผู้ไปวัดไปว่า
เลย
เอาอันอยู่นี่อันเฮาเข้าไปไหว้ได้
ได้ครับผมผมกับบายนี่ละ
ไฟพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกับคันไฟ
หันฝืนแล้ว
มันไฟก็มาเสิงเฮา
มันจากไหนฟิว
เดี๋ยวเลยฟิวทั้งควันไฟทั้งควัน
ควันไฟ
<laughs>
มันไม่ได้อันนั้นอันตัก อันโกยจักไปสิเลย หาโกยไม่เห็น
ก็ลังมาเขาขึ้นนิ่งๆอยู่ว่าเขาลืมว่าเขาเขาเกิดกับปันบักไงนี่ เขาไม่ได้กินข้าวแกงก็พักอยู่เนี่ย
คือปลาอยู่บ่
คิวก่อนเออลืมไปว่ากินคือว่าคือซื่อๆอยู่ว่า
โอ้ยโทรศัพท์ฮะ โทรให้เปรี้ยวลูกมากินข้าว
เห็นอยู่
อืม
งานเกิด
แล้วก็ดาวนี่ก็แซ่บเลย
นี่ผมก็ดอกอ่ะ
ไม่ขม
ตามเขาเช้าตึง
ดูสิ ไม่หาที่ยังไงอยู่วะ ไม่ที่เหรอ
ไม่เที่ยงใน
ไม่ได้หรอมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่นอนจะซื้อ
ไม่หัวจัก มามาสิ
ได้ยังกิน
กินถ่าอยู่คำหนึ่ง